แม่โบมีวิธีให้ลูกดูดขวดนมไหมคะ ถ้าน้องค่ะดูดเต้าได้ดีอยู่แล้ว เราก็อยากจะให้คุณแม่นะคะโฟกัสนะคะเนาะให้ลูกดูดเต้า แต่แม่โบก็คิดว่าคุณแม่น่าจะต้องแบบกลับไปทำงานเป็นคุณแม่ working mom แบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะเนาะหลังจากที่เราคลอดลูกมาแล้ว ให้ลูกดูดเต้าจนแบบเต้านิ่มดีน้ำนมสร้างมาเลิศมาปังแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ หรือประมาณเดือนครึ่งก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราคลอดลูกมา เราก็จะมีการที่แบบฝึกให้น้องหาได้ดูดนมจากขวดนะคะ วัตถุประสงค์ของเราก็คือว่าเรายังคงบีบนมนะคะ หรือว่าปั๊มนมใส่ขวดให้น้องกินนะ แต่ว่าเราอยากให้ลูกรู้ว่าเนี่ยเราสามารถกินนมนะคะ ผ่านทางภาชนะนี้ได้ตอนที่แม่ไม่อยู่กับ baby นะยกตัวอย่างเช่นแม่ไปทำงาน baby สามารถกินนมแม่นะคะ จากขวดนมได้นะคะลูก หรือว่าเราค่ะอาจจะฝึกให้น้องค่ะได้กินนมสต๊อกนะคะ เพื่อให้ลูกรู้ว่าอ๋อมันมีนมแม่ที่มีลักษณะแล้วก็กลิ่นแบบนี้ น้องจะได้แบบไม่ปฏิเสธนะคะ การกินนมของคุณแม่นึกออกไหมคะเนาะทีนี้จะฝึกก็คือจะไปฝึกตอนที่ลูกอายุหนึ่งเดือนหรือประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง เวลาที่เราจะฝึกให้ลูกนะคะเนาะกินนมจากขวดหนึ่งเราจะต้องมีการที่แบบบีบนมแม่ที่ปั๊มสดใหม่มา ปริมาณไม่ต้องเยอะมาก อาจจะประมาณสักครึ่งออนหรือว่าหนึ่งออนก็ได้นะคะเนาะจากนั้นพอเราเอานมออกมาเสร็จปุ๊บนะคะเนาะคนที่จะแบบว่าทำการฝึกลูกให้ดูดขวดนะคะถ้าอยากให้มันแบบสำเร็จนะคะควรจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เรา <laughs> หมายถึงว่าควรจะเป็นสามี ควรจะเป็นปู่ย่าตาทวดใครก็ตามที่อยู่ในบ้านเราแต่ไม่ใช่เรา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเราอย่างเงี้ยค่ะ ไปฝึกให้ลูกกินนมจากขวดอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งเวลาที่ลูกนะคะเนาะกินเต้าเป็นยังไงคะนี่ก็จะดูดเต้าเราแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเราฝึกให้ลูกดูดขวดนี่มันก็จะเป็น feel แบบนี้ใช่ไหมคะน้องก็จะมีความรู้สึกว่าตาก็คือนี่แม่จมูกนี่คือก็กลิ่นเต้านมของเขา นี่คือแหล่งอาหารของเขา จะให้ฉันกินอะไรวัตถุอะไรเอ่ยนะคะ ไม่เอาเขาก็จะร้องร้องร้องพอเขาร้องร้องร้องแม่เป็นยังไงคะโอ้ยฮอร์โมนออกซิโตซินโอ้โหนะคะเนาะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย ยอมตั้งแต่หน้าประตูได้ยินเสียงเขาก็คือแบบไม่ไหวแล้วเปิดอกให้เขากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะดังนั้นคือถ้าสมมุติว่าเราอะต้องการที่จะฝึกให้ลูกดูดขวดได้ได้อย่างสำเร็จ ควรจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แม่ห่วงเวลาที่เราที่เรานะคะเนาะจะฝึกให้ลูกกินขวด ควรจะแบบไปไกลๆ <laughs> ไปเดินเล่นไปเซเว่นไปไหนก็ได้นะคะเนาะที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะเนาะแล้วก็บอกคนที่แบบจะฝึกให้น้องอะค่ะกินนมว่าเนี่ยต้องให้น้องกินนมในเวลาที่ใกล้มื้อนมเดิมของเขา เวลาที่เราเลี้ยงลูกมาขอบคุณค่ะคุณโทมัส ให้เขาอะค่ะได้กินนมนะคะเนาะในเวลาที่ใกล้เคียงมื้อนมเดิม เด็กเวลาที่เราเอ่อสอนเขามาอย่างไรเขาจะจดจำเวลามื้อนมของเขาได้ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าเนี่ยให้ลูกกินนมนะตอนประมาณ สิบโมงนะเออแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะอ่าโอเคใกล้ สิบโมงแล้วประมาณสักแบบเก้าโมงครึ่งก็จะเริ่มเตรียม standby นมนะคะลูกแบบเริ่มเคลิ้มเคลิ้มนะอีแอะจะตื่นอย่างเงี้ยถึงค่อยเอาลูกนะคะเนาะป้อนขวดแบบเนี้ยค่ะ เวลาป้อนก็ไม่ต้องแบบ เอ่อยัดเยียดมากมาย คือถ้าสมมติเขาดูดดูดแล้วเขาแบบลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ แล้วเขาเห็นว่ามันไม่ใช่เต้าแม่ของเขา แล้วเขาแบบร้องแผดเสียงก็คือแค่ไหนแค่นั้นนะคะเนาะไม่ต้องแบบไปพยายามฝืน เราแค่แบบอยากให้เขาได้รู้ว่ามันดูดขวดนะ แล้วก็นมที่กินมันจะเป็น filter feel ประมาณนี้นะ แบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะรอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่รอบหน้า รอบหน้าไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่รอบถัดไป ถัดไปไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่วันถัดไป ถัดไปถัดไปแบบนี้เรื่อยๆ เด็กแต่ละคนฝึกง่ายยากแตกต่างกันออกไป บางคน สามถึงห้า วันบางคน เจ็ด วัน บางคน สิบสี่ วันนะคะเนาะแต่ว่าสามารถที่จะฝึกแบบนี้ได้อะลองดูนะคะคุณแม่ขานะคะ บอกไปแล้วนะคะ